สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางสาวศศินี ปานสมุทรคลิปแรงบันดาลใจวันนี้จะเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ค่ะ ประวัติส่วนตัวชื่อนางสาวศศินี ปานสมุทรตำแหน่งครูโรงเรียนอนุบาลพังงารับราชการมาแล้วหกปีเป็นครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งห้องเรียนทั่วไปค่ะ ข้อมูลโรงเรียนโรงเรียนอนุบาลพังงาเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดขนาดใหญ่เปิดสอนโดยมีการคัดแยกห้องเรียนออกเป็นสามห้องเรียนด้วยกันได้แก่หนึ่งห้องเรียนโปรแกรมภาษาอังกฤษสองห้องเรียนโปรแกรมวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และสามห้องเรียนทั่วไปค่ะ สภาพปัญหานะคะที่ดิฉันได้พบเจอก็คือหนึ่งนักเรียนที่เก่งถูกคัดไปยังห้องเรียนพิเศษนะคะ ทั้งห้องเรียนโปรแกรมภาษาอังกฤษและห้องเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สอง ปัญหาสืบเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาสองปีและสามนักเรียนที่เข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งมีพื้นฐานความรู้ที่แตกต่างกันเนื่องจากมาจากสถานศึกษา นะคะที่แตกต่างกันมาจากสถานศึกษาหลายสถานศึกษานะคะ แนวทางในการแก้ปัญหานะคะจากสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยเหตุนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่ารูปแบบการเรียนการสอนของครูและนักเรียนนั้นเกิดปัญหาที่สะสมจากการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดส่งผลให้ผู้เรียนไม่ได้รับการฝึกอย่างเป็นขั้นตอนและสม่ำเสมอขาดกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพผู้เรียนมีภาวะถดถอยนะคะเกิดภาวะการเรียนรู้ที่ถดถอยในแต่ละชั้นปีนะคะถดถอยลงไปเรื่อยๆและยังเป็นภาวะการเรียนรู้ถดถอยที่แตกต่างกัน แนวทางในการแก้ปัญหาเนื่องจากสถานการณ์โควิด ตลอดระยะเวลาสองปีก่อนหน้านี้นะคะไม่ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการฝึกปฏิบัติอย่างแท้จริงเลยทำให้นักเรียนยังขาดทักษะในเรื่องการอ่านการเขียนในวิชาภาษาไทยเป็นอย่างมากนะคะและเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขอย่างเร่งด่วน ในช่วงที่นักเรียนอยู่ในระดับชั้นอนุบาลไม่ค่อยได้รับการฝึกเลยค่ะหรือห่างหายจากการฝึกทักษะต่างๆไปโดยครูผู้สอนนะคะส่วนใหญ่เนี่ย จะส่งนะคะจะส่งเป็นใบงานนะคะเรียนที่บ้านผู้ปกครองนะคะที่ดูแลเด็กๆก็จะต้องทำงานนะคะจะต้องรับผิดชอบในงานของตัวเองนะคะบางบ้านเนี่ยเด็กๆจะต้องอยู่กับผู้สูงอายุนะคะจึงทำให้จึงทำให้เด็กเนี่ยไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างจริงจังการพัฒนาทักษะต่างๆของนักเรียนนะคะจึงเป็นไปอย่างช้านะคะพอนักเรียนเลื่อนชั้นขึ้นมานะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าหนึ่งนักเรียนจำพยัญชนะไม่ได้ค่ะจำสระไม่ได้นะคะสระพยัญชนะบางตัวนะคะเคยเรียนแล้วก็จำไม่ได้หรือบางคนไม่เคยได้รับการเรียนมาเลยนะคะ ขาดทักษะในเรื่องการอ่านการเขียนเป็นอย่างมาก จึงเกิดแรงบันดาลใจนะคะขึ้นมานะคะ ตัวคุณครูเองเนี่ยก็ได้ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมว่าจะทำยังไงนะนักเรียนจึงจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น สามารถที่จะจำสระจำพยัญชนะ อ่านเขียนแจกลูกสะกดคำนะคะ อ่านเขียนคำได้ถูกต้อง จึงไปศึกษางานของท่านอาจารย์ต่างๆนะคะ และโรงเรียนหลายๆโรงเรียนขึ้นมานะคะ ไปพบเจอนะคะ นวัตกรรมการอ่านออกเขียนได้ขึ้นมานะคะ และได้นำแนวทางนี้ค่ะ มานำเป็นการพัฒนาทักษะนะคะ เอามาศึกษาให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนและนักเรียนของตนเอง จึงได้เกิดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบการสอนเทคนิคบันไดทักษะห้าขั้นขึ้นมาค่ะ แรงบันดาลใจนะคะ จึงเกิดแรงบันดาลใจในการแก้ปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียน จากที่กล่าวมาข้างต้นค่ะ ตัวคุณครูเองเนี่ยได้พัฒนาแผนการเรียนรู้โดยใช้เทคนิคบันไดทักษะห้าขั้น Active Learning เข้ามาร่วมกับนวัตกรรมนะคะ คุณครูได้จัดทำนวัตกรรมขึ้นมานะคะหนึ่งเล่มนะคะ เป็นนวัตกรรมเล่มหนึ่งแม่กอกานะคะ โดยในนวัตกรรมเนี่ยก็จะมีการจัดสระพยัญชนะจากง่ายไปยากนะคะ ให้นักเรียนเรียนรู้ทีละสระนะคะ โดยกิจกรรมนะคะ ทักษะการเรียนรู้บันไดทักษะห้าขั้นเนี่ยนะคะ ก็จะมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่หนึ่งเลยค่ะ ร้องเล่นกระตุ้นนำ ขั้นตอนนี้คุณครูจะพานักเรียนไปทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงท่องบทอาขยาน เล่านิทาน หรืออะไรต่างๆนะคะ ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมมีท่าทางประกอบเพื่อกระตุ้นร่างกาย กระตุ้นจิตใจ สร้างบรรยากาศในการเรียนให้แก่นักเรียนนะคะ ขั้นที่สองก็จะเป็นแจกลูกผูกให้จำนะคะ ในขั้นตอนนี้คุณครูจะนำนักเรียนค่ะ อ่านออกเสียงสะกดคำนะคะ เน้นการอ่านแจกลูกสะกดคำค่ะ ให้นักเรียนเข้าใจหลักของการแจกลูกคำนะคะ ให้รู้จักพยัญชนะ รู้จักสระนะคะ ขั้นตอนนี้จะส่งผลให้นักเรียนเมื่อนักเรียนสะกดคำถูกต้องก็จะทำให้นักเรียนเขียนคำได้ถูกต้องขึ้นนะคะ ขั้นตอนที่สามอ่านคำย้ำวิถีหลังจากที่นักเรียนนะคะ ได้อ่านตามคุณครูแล้ว ในขั้นตอนนี้เด็กๆจะต้องอ่านด้วยตัวเองค่ะ จะต้องอ่านด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งและคุณครูจะใช้กิจกรรมนะคะ กิจกรรมกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนเข้ามาเสริมนะคะ โดยในกิจกรรมกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนนี้คุณครูจะจัดกลุ่มนักเรียน โดยคละนักเรียนทั้งเก่งปานกลางและก็อ่อนเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อให้นักเรียนช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆวันละกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ และเป็นกระบวนการเน้นย้ำนะคะ เน้นย้ำคำและสระที่นักเรียนได้เรียนไปในขั้นที่สองด้วยนะคะ ต่อมาบันไดทักษะขั้นที่สี่ของเรานะคะ ขั้นที่สี่นี้เราจะให้นักเรียนนำคำที่ เรียนรู้มามาแต่งประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นที่สี่จึงมีชื่อว่าแต่งประโยคซ้ำอีกที ขั้นตอนนี้นำคำที่เรียนรู้นะคะมาแต่งประโยค โดยการต่อยอดคำที่ได้เรียนรู้มานะคะนำมาพัฒนาทักษะให้นักเรียนรอบด้านนะคะ นอกจากการอ่านสะกดคำแล้ว ก็ยังเป็นการเขียนคำและการใช้ความคิดสร้างสรรค์ต่อยอดจินตนาการในการแต่งประโยคของเด็กๆอีกด้วยนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนการเขียนตามคำบอกขั้นตอนที่ห้า บันไดขั้นที่ห้าของเรา การเขียนตามคำบอก ในขั้นตอนนี้เป็นการสรุปความรู้ค่ะ วัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ของนักเรียน โดยการเขียนตามคำบอกนี้คุณครูจะให้นักเรียนเขียนนะคะสิบคำด้วยกันนะคะ เขียนตามลำดับจากง่ายไปยากจากนวัตกรรมนะคะ เล่มหนึ่งแม่กอกาที่คุณครูได้จัดทำขึ้นนะคะ ทีนี้หลังจากที่นักเรียนได้เขียนแล้วนะคะ คุณครูจะตรวจและสะท้อนผลกลับให้นักเรียนในทันทีนะคะ หากนักเรียนเขียนผิดคุณครูกากบาทไว้และแก้คำที่ถูกต้องนักเรียนนำไปเขียนต่อนะคะนำไปเขียนนำไปแก้ไขนำไปแก้ไขคำใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นในการเขียนคำค่ะ และจบลงแล้วนะคะสำหรับแรงบันดาลใจสภาพปัญหาและที่มาของการจัดทำนะคะ การแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ แก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลพังงา โดยคุณครูศศินีปานสมุทรค่ะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ